ด้านหน้าจมครับ เบิ่งน้ำปลายน้ำยังมีสีน้ำอยู่จมๆอยู่มีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสครับหลังนี้โอ้โห ลุ่นลุ่นลุ่นอยู่วะ แมว โอ้ยอยู่อยู่ อยู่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  นี่ เอ้าหลุดเลย เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วกระจับบ่ทันเมื่อกี้ อ้าว โอ้ยเนาะใจหายใจขวมหมด เดี๋ยวได้ว่ากินแบบสูบติดนิดนิดเดียวครับขอบปาก หมาแล้วเด้อหมาแล้วเด้อนี่โอ้มีตัวใหญ่ๆงามๆกับใส่งามแม่งอ่ะลุ้นกันต่อครับ